สวัสดีจ้า พ้อกับยายเปิ้ลสเปน Channel นะคะ สิมาเว้าต่อภาคที่แล้วเด้อค่ะเด้อ เว้าเป็นเรื่องภาค มันเหลี่ยมไปบ่พี่น้องเจ้าค่ะ ข้อยว่ามันเหลี่ยมอยู่เด้เนาะ ข้อยสิหมุนทางใด เอาว่าเป็นหยัง เราเห็นหน้าสวยๆ หน้าบานๆ ก็คือเก่าล่ะพี่น้องเจ้าค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเว้าเรื่องอดีต อันบ่สมควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะเด้อ เน้นไว้เด้อค่ะเด้อ ไม่สมควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะ ทั้งดีทั้งร้ายนะคะ มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ ตัวของยายเปิ้ลก็ไม่ถูกต้อง ยายเปิ้ลสิมาบอกว่า โอเคค่ะ พอถึงหม่องหั้นแล้วเนาะ เขาเลิกกับแม่ญิงคนลาวคนนั้นแล้ว ก็ลาวีกันน่ะ ยายเปิ้ลก็ไปอาละวาดทุกหม่องทุกบ่อน ที่ผับ ที่หม่องลาวไป รถลาวจอดหม่องใดนี่ เขาสิมีคนสืบ เขาจ้างคนสืบเลยว่าลาวอยู่หม่องใดไปหม่องใด ป๊าด ข้อยบ่เคยเจอว่า คนที่เฮาอยู่นำกันบ่ อันยามเขานอกใจนี่มันเจ็บเนาะ มาดเดี๋ยวมันเจ็บแหม ก็เพิ่งมารู้เด้นี่ว่ามันเป็นจั่งซี้เนาะ อันแต่ก่อนนี่มั่นใจเจ้าของแฮงน่ะแหม อุ๊ย ไปเลย ไปเลย จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ อันตอนไปใหม่ๆ มานี่ก็โอเค เข้าใจแล้วล่ะค่ะ อันเอาฮอดเสื้อผ้า เอาฮอดรูปเขาไปว่าเขาติดของของสาวลาวโน่นนี่ เขาว่า อันนี้ก็คือบ่ได้ว่าสาวลาวทั่วไปเด้อค่ะเด้อ มันก็เป็นทั่วทุกหม่องล่ะ อันนี้ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ บ่ได้เน้นว่าสาวลาวนะคะเนาะ อันนี้ก็คือเน้นคือการเหตุการณ์หม่องหั้นเนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้ก็เลย เรื่องของเรื่องนี่ ข้อยก็ไปอาละวาด วิว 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 อันนี้ข้อยก็คิดว่า สะใจกูแล้วเนาะ สะใจกูแฮงแล้วเนาะ ซั่นว่า ที่ไหนได้ เขาบอก เขาส่งตำรวจมาหาข้อย อัน ก็พวกคนดูแลนั่นล่ะ เกี่ยวกับ เหมือนเขา security เนาะ พวกเขา มันเป็นผับเฮ็ดใหม่พร้อม เขามีคนดูแล เขาก็ไปหาข้อย ไปหาข้อยอยู่บ้าน เขาก็เอาบิลไปให้ข้อย ข้อยเสียผู้เดียวหมดเลย แทนที่มัน ไอ้ผัวข้อยสิเสีย ก็บ่ได้เสีย ก็บ่เป็นหยัง เสียก็คือเสียไปเนาะค่ะเนาะ ความโมโห คนเฮาเข้าใจค่ะ ว่าความโมโหเป็นจั่งใด บัดนี้ ลาวก็ไปมีผู้ใหม่เนาะ ลาวก็มีผู้ใหม่ อีนั่นก็บ่ยอมปานใดเด้ ก็สะกิดโน่นนี่นั่น อันพยายามบ่ยอม บัดนี้ลาวไปมีคนที่ว่าอยู่ เป็นร้านเสริมสวย บัดนี้เขาสิคล้ายๆ ว่า เขาก็มีฐานะพร้อมนะ เขาก็บ่ คือต้องการบีบรัดเรา เธอต้องเฮ็ดจั่งซี้ เธอต้องแต่งงานกับเขา เธอต้องโน่นนี่นั่น เธอต้องเฮ็ดจั่งซั้นซี้ คือตามใจเขาจั่งซี้นะ ลาวก็เลยว่า ลาวก็มาเว้านำข้อย ปรึกษาข้อยคือเก่าว่า เขาเป็นจั่งซี้จั่งซี้ ข้อยก็มารู้อีกนั่นล่ะ พูดถึงที่อันนี้กันอยู่ แต่ว่าต่างคนต่างไปช่วงนั้น ข้อยก็ไปหาเล่นของข้อย ลาวก็ไปหาแม่ญิงของลาว ขอแต่ข้อยได้เล่นได้ไปหาหมู่ โอเค เอา ข้อยก็ยอมช่วงนั้น ข้อยขาดสนมา ลาวก็ให้เงินข้อย ข้อยก็เอาไปเฟะ เฟะ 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 เล่น อันของข้อยนั่นล่ะ บ่ควรเอาเป็นตัวอย่างนะคะเด้อ อย่าไปเฮ็ดจั่งซี้เด็ดขาด อย่าไปเฮ็ดคือข้อยเด้อ มันบ่ถูก การประชดใส่กันนี่ บัดนี้ เอาไปเอามา ลาวก็เป็นคนบ่มักคนมาบังคับลาวไง ลาวก็เลยออกจากแม่ญิงคนนั้น ลาวก็บ่ทันได้มีผู้ใดดอก ลาวก็เป็นไปกับหมู่กับพวก ไปผับนั่นผับนี่ของลาวไปนั่นล่ะ บางสิ่งบางอย่างข้อยอาจสิจำบ่ได้หมดเด้อค่ะ แล้วก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าบางทีข้อยมาคิดได้ทีหลัง โอ้ ข้อยลืมเว้าอันนั้นนี่ เดี๋ยวข้อยสิมาเติมมาเสริมดอกค่ะ อันนี้เว้าจั่งซี้จั่งซี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ อันบัดนี้ แต่ว่ายามข้อยเล่นหมดเล่นหยังแล้วข้อยอยู่โรงแรมแม่นบ่ ข้อยบ่มีเงินไปจ่ายไปหยังซี้ ลาวก็ไปโปะให้ข้อยหมดนั่นล่ะ ลาวก็เอาข้อยกลับมาบ้านกลับมาหยังนั่นล่ะ ลาวก็ดูแลข้อย ลาวก็ห่วง ลาวก็ห่วงข้อยว่าถ้าไป ถ้าแม่นข้อยเจอคนบ่ดีคือลาวนี่ เขาก็บ่แคร์ดอกแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเขาก็มักแม่ญิงอยู่แล้ว เขาบ่ได้มามักคือเฮา แต่ว่าเขามักคือเฮาอยู่ หนึ่ง เขาสงสารข้อย สอง เฮาอยู่นำกันมาโดนแล้วจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ตั้ง 20 กว่าปีแล้วเนาะ ข้อยมาอยู่อังกฤษตั้งแต่ตอนข้อยอายุ 18 19 19 20 ข้อยก็มาอยู่นำลาวเลย จนว่าข้อยกลับไปเมืองไทยน่ะ ข้อยอายุประมาณ 30 36 ข้อยกลับเมืองไทย ข้อยกลับเมืองไทย เออ แม่น ข้อยกลับไปเมืองไทย ข้อยอายุประมาณ 36 37 นี่ล่ะจ้ะ ก็บ่มั่นใจเนาะ บัดนี้ลาวก็ออกจากผู้นั้นมาปึ๊บ ลาวก็ไปหาลาวกับหมู่ลาวนั่นล่ะ แต่ว่ายามข้อยทุกข์ยามใดลาวก็ห่วงข้อยอยู่ อันนี้ก็สาธุเป็นยังบุญ เขาก็มาดูแลข้อยคือเก่า บางเทื่อข้อยไปอยู่อันโรงแรมเป็น บ่แม่นโรงแรม เป็นอพาร์ตเมนต์คอนโดในอุดรนะ ข้อยไปเช่าเขาอยู่นี่ คือบ่ต้องจ่ายก่อนน่ะแหม ว่าข้อย <laughs> บ่ต้องจ่ายเขาก่อนนะ ข้อยอยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนจั่งซี้ บัดนี้เขาติดลบจั่งซี้แหม ก็บ่พ้นลาวดอก ลาวก็มาจ่ายมาเคลียร์ให้ข้อยคือเก่า ความเฮ็ดประชดนี่ล่ะค่ะ พอดีลาวออกจากนางอันนั้นมา ลาวก็ไปมีหมู่ลาวน่ะ มาติดต่อเป็นครู เป็นครูพุ้นเด้อค่ะเด้อ ให้ลาวอีก แต่ว่าอันก็คิด บางคนคิดว่าฝรั่งเขาสิรวย เขาสิมี เขาสิหยัง อย่าไปคิดจั่งซั้นเด้อค่ะเด้อ ฝรั่งเขาก็เฮ็ดงานเฮ็ดการเมื่อยคือกัน หรือเขาบ่ได้มี ถึงบางเทื่อเขามี เขาก็บ่ได้ว่าให้หมดเด้ ถ้ามีเขาก็บ่ได้ว่าสิให้เฮา ให้ บางเทื่อข้อยเป็นหยังคือเลือกคนดีๆ อันเขาได้ซุมื้อนี้เขาเรียกคน โอเค ลาวไปมีอยู่นั่นมีนี่ เฮาก็ไปเฮ็ดผิดคือกัน เฮาก็ต้องแฟร์ๆ ต่อกันนะคะเนาะ ข้อยเป็นหยังคือบ่เรียกคนรวย บางเทื่อเรียกคนรวยไป บางเทื่อเฮาก็บ่ได้กับเขาเด้อค่ะเด้อ เรียกคนรวย เรียกคนมีเงิน เขาก็ไม่ได้ให้เรานะ เขา บางคนไอ้เรียกคนรวยไป ฝรั่งรวยๆ เขาก็บ่ได้ให้พ่อแม่เฮา เขาก็บ่ได้ซ่อยอิหยังเด้อค่ะ เขาเอาแต่ตัวเฮา เธออยากได้หยัง เธออยากได้แหวนเพชรแหวนพลอย เขาทุ่มให้ อันคนรวยมีหลายแบบค่ะ บางคนคนรวยเขาก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนคนรวยเขาให้แต่เฮา แต่เขาบ่ให้ครอบครัว มันมีหลายมุมมองค่ะ เขาทุ่มให้เรา แต่ว่าเขาจะไม่เปิดใจ เขาจะ คนรวยเขารวยอยู่แล้ว เขาบ่ได้แคร์ บางคนคนรวยเขาก็ดี มันมีหลายแบบเด้อค่ะเด้อ ข้อยเลยเลือกคนปานกลางสำหรับข้อยเนาะ ข้อยก็ได้ดังใจข้อยอยู่ พูดถึงก็โอเค บัดนี้ อันนี้ พอมาพ้อคนที่สามนี่เด้อค่ะเด้อ ข้อยก็เริ่มบ่กลับมาบ้านกลับมาซอง บางเทื่อข้อยก็นอนอยู่กับบ้านหมู่ข้อย ก็ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นล่ะค่ะ บัดนี้ อันบางเทื่อข้อยกลับมาบ้าน เอ้า คือเห็นแกงเขียวหวานอยู่ในตู้เย็น อันนางอันครูนั่นน่ะเฮ็ดมาให้เขาโน่นนี่นั่น พอคบไปโดนๆ โดนๆ เขาก็มาบอกให้ฟังใน คุณสาข้อยนี่มาบอกว่า เขา มื้อหนึ่งเขาโทรหาข้อยนี่ เขาบอกว่า บัดนี้เขาโทรหาลูกเขาพร้อมแหม ไปห้างแหม แล้วคิดว่าผัวข้อยรวยมีเงินปานนั้นบ่ อันหลายน่ะแหม อันสิโทรหาลูกสาวปุ๊บจั่งซี้นะ แล้วก็พากันไปช้อปปิ้งจั่งซี้นะ อันผัวข้อยลาวก็ ข้อยรู้ดีเนาะ ตอนข้อยคบกับลาว ลาวก็บ่ได้ว่าให้ข้อยมากมาย ให้เดือนละ 3,000 4,000 สมัยก่อน <laughs> ลาวสิไป อันนี้ข้อยเชื่อใจลาวอยู่ ลาวบ่มีมาสิทุ่มดอกค่ะ ลาวบ่มี ลาวบ่ได้รวยสิมาทุ่มแบบนั้น บัดนี้แม่ญิงคนนั้นคิดผิด เป็นครูพุ้นนะค่ะเด้อ บ่ได้โทษว่าครูทุกคนนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ อันนี้เว้าถึงคนคนนั้นนะคะเนาะ บัดนี้เขาก็เอิ้นลูกเอิ้นเต้าโทรศัพท์ มา มาสู อันไปช็อปกัน ก็สิเว้ากันแบบใดก็บ่รู้แล้วเนาะ ว่ามา มา ฉันกำลังพาไปละ อันนี้คือหมู่เขาติด หมู่เขารู้จักกับครูคนนี้ ก็เลยมาติดต่อให้ผัว ให้ผัวข้อย เขาเลิกเมียแล้ว คือข้อยล่ะ แม่นบ่ล่ะ เลิกแล้วอะ ลาวก็คบไปสักพักหนึ่งเด้ มื้อนี้ครูคนนี้ก็เฮ็ดกับหากับข้าวกับปลาให้ลาวมาเก็บไว้โน่นนี่นั่น ข้อยก็สิมาบ้านอยู่โดนๆ เทื่อ ข้อยก็มาอยู่ ข้อยก็มา อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ ข้อยก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้า ข้อยก็ยังอยู่บ้านอยู่เนาะ ข้อยก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้า ข้อยก็ออกไปอีก ออกไปอีก อันนี้ก็คือเฮ็ดประชดกันแม่นบ่ล่ะ พูดถึง พอดีลาวว่าบ่ไหวแล้วล่ะ เขาต้องการแต่เงินฉันจั่งซั้นจั่งซี้ ลาวว่าเดะนี่ ฉันสิเลิกกับลาว ฉันก็ แต่ว่าลาวมาปรึกษาเฮา เฮาก็ถือว่าเคยอยู่นำกันมาแม่นบ่ล่ะ ข้อยก็ว่าโอเค ถ้างั้นเธอก็ นี่ล่ะ ถ้างั้นเธอก็แล้วแต่เธอสิคิดนะ เพราะว่า แต่ว่าในใจเฮานี่คือเจ็บคือกันเด้ เครียดคือกัน แต่ว่าเฮาก็บ่เปิด เพราะว่าเราต่างคนต่างอิสระแล้ว แต่ว่ายามกลับมาบางเทื่อก็วีนกันคือกันเด้ ก็ข้อยนี่ล่ะวีนเขา พอดี อันนี้ข้อยช้าแน่เด้อล่ะ ข้อยคิด ข้อยว่าข้อยบ่ได้เขียนเนื้อเรื่องไว้เด้อค่ะ ข้อยเว้าจากใจของข้อย อันนี้ข้อยจำได้เด้อค่ะเด้อ บ่ติดบ่ต่อ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่จากใจข้อยเด้อ ข้อยสิเว้า อันใดที่ข้อยจำได้เด้อค่ะเด้อ มันก็จำได้แต่หม่องรุนแรงนั่นล่ะ บัดนี้พอดีลาวก็บ่อยู่กับผู้หญิง ไอ้คนนี้ บัดนี้ โอเค ลาวเลิกกับผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว มื้อหนึ่ง ลาวไปกับหมู่ลาว ข้อยก็ มันอยู่บ้านหมู่เดียวกันแหม หมู่ข้อยก็อยู่หมู่บ้านจัดสรร ก็ย่างหากันได้ แล้วบ้านข้อยก็อยู่อีกซอยหนึ่งซี้แหม ย่างหากันได้ แต่ว่าเขาไปร้องเพลงคาราโอเกะอยู่บ้านหมู่ หมู่ข้อยนี่ก็คือ เขาบ่มีผู้ชายมีหยังเด้ เขามีหลาน เลี้ยงหลานน้อยๆ เขาก็บ่ได้ว่าสิมา บ่ได้มีหยังเสียหาย ก็แค่ว่าเฮามักร้องเพลง มักติดลมร้องเพลงโน่นนี่นั่น แต่ว่าอันนี้ลาวไปแล้วล่ะ พูดถึงหมายความว่าลาวก็แล้วแต่ฉันสิไปไส เพราะว่าลาวไปสัมผัสแม่ญิงแล้วนะ จำได้แล้ว บัดนี้ลาวเลยเอาแม่ญิงมา ป๊าดโธ่ ทั้งที่ข้อยอยู่น่ะ ลาวเอาแม่ญิงมาใน อันนี้บ่ได้ขายผัวเด้อ อันนี้บ่ได้ขายผัว ตอนนั้นลาวก็คิดว่าข้อยก็บ่ได้อยู่นำลาวน่ะแหม แต่ว่าข้อยก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าโน่นนี่นั่น อยู่จั่งซั้นจั่งซี้ล่ะหวา เชื่อบ่ ข้อยสิเข้ามาเอาของ ข้อยเลยเห็นรองเท้าแม่ญิงอยู่หน้าประตู เอ้า รองเท้าผู้ใดเนาะ มันอยู่นี่ คันรู้ว่าเป็นแม่ญิงคนอื่นน่ะ แล้วก็เมามื้อนั้นเป็นวันพ่อ เป็นวันพ่อของเมืองไทยเฮานั่นล่ะค่ะ เป็นวันพ่อ เขาก็คือบ่ขายแอลกอฮอล์ขายดื่มเนาะว่าเฮ็ดในใจเนาะมันก็มีหม้องรับขายนั่นล่ะค่ะ พอดีเราบ่รู้ว่าข้อยสิกลับมาเนาะข้อยก็อยู่ข้อยเลยกลับมาอิหยังจักอย่างข้อยล่ะเอาเสื้อผ้าหรือเอาหยังข้อยมาเปลี่ยนข้อยก็มาอยู่ของข้อยก็มีกุญแจของข้อยอยู่แล้ว เชื่อบ่ เราล็อกไว้เราบ่ยอมให้ข้อยเข้าไป เพราะว่าแม่หญิงคนนั้นอยู่ข้างในแม่หญิงใหม่อีกนะจ๊ะ คนใหม่อีกนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมีต่ออีกค่ะ มีคนใหม่มีคนใหม่อีกเด้ บัดนี้มันเราก็โดนหมู่ยุหมู่หยังนำนั่นล่ะ อันนี้ก็เบิ่งแล้วก็รู้นะ เพราะว่าหมู่คนนี้ข้อยก็รู้นะหมู่ฝรั่งนั่นล่ะไปนำกัน อันก็สิเอาเขามาเลาว่า ก็ถามเลาว่าเลาบ่ได้มีหยังอุ้ยข้อยสิเชื่อบ่ จนว่านอนนั่นอยู่นำกันแล้วสิมาบอกข้อยว่าอั่น บ่มีหยังกันมันเป็นไปบ่ได้ดอกค่ะแม่นบ่ข้อยก็แฮ่งเจ็บขึ้นไปอีกเดะบัดนี้ เห็นรองเท้าน้อยๆเชื่อบ่เลาบ่ยอมให้ข้อยเข้าประตูนะ ข้อยอาละวาดปึ้งปังปึ้งปังโน่นนี่นั่นข้อยก็เข้าจนได้เดะ แต่ว่าข้อยสิบ่ไปแตะต้องแม่หญิงเขาข้อยสิบ่ไปทำร้ายเขา ข้อยทำร้ายข้อย ตบผัวข้อย แล้วข้อยก็ออกไปแฮ่งเจ็บขึ้นไปอีก ถ้าเบิ่งเด้อว่าข้อยสิเฮ็ดอิหยังต่อไปพี่น้อง โทษทีเด้อค่ะบ่ควรเอาเป็นตัวอย่างเด้อค่ะจำไว้ มันไม่ถูกต้องแต่มาพูดเรื่องราวว่ายายเปิ้ลเจอ ทั้งดีทั้งร้ายเจ้าของก็บ่ได้ perfect เด้อค่ะเด้อนี่เว้านี่บ่ได้ว่าเจ้าของดีนำเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ